อืมอืม อืมอืมอืมมึงตลอดเลยมึงตลอดเลยมึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยมึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยกัญชงกัญชามึงไม่ต้องดูดนมกูก็ไม่ต้องดูดข่าววันนี้นะพวกมึงดูไว้ด้วยเนี่ยวันหลังเอามันมาแดกเหล้าอย่างนี้เป็นอย่างนี้อีกกลับบ้าน
เฮ้ย
สภาพสภาพมึง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เพื่อนกูนะเว้ย
มันเมาอยู่เนี่ยนะมันเมาแล้วมึงทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เนี่ยหาเรื่องให้หนูทุกวันเลยพี่ค่านู่นค่านี่เอาเบากินเบียร์เมาต่อเหล้าเหล้าต่อเอาไวน์ต่อล่าสุดดูกัญชาอีก
แต่มันคือเพื่อนกู
มันคือ ผัวหนูไง
เฮ้ย
มันคือ
เอ็งทำไมเนี่ย
ผัวหนู
ฮะ
นี่คนเอาไว้ไม่ใช่หมามึงทำมันทำไมมันน้องกูอีกเว้ย กระทืบแม่งเลย
นี่มึงน้องกูนะเว้ย
พี่
ฮะนี่มึงน้องกูนะ
ขอโทษหนูขอโทษค่ะ
ทำนี้ได้ไง
อะไรมึงเนี่ย
แต่เราเปลี่ยนผัวก็ได้นะคะ ไม่ เราเลิกกันนะไปเถอะค่ะ